สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ พอดีว่านะครับผมได้เผชิญปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเกม moonlight blade mobile ใช่ไหมครับเขากำลังจะเปิดตัวแต่ปรากฏว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะโหลดเกมได้นะครับซึ่งกรณีของผมเนี่ยผมจะทำการโหลดเกมเป็นในรูปแบบของ Emulator ที่ใช้เล่นบน PC นะครับผมซึ่ง ผมก็ได้ลองใน BlueStacks นะครับผมแล้วก็ได้ลองใน LD Player นะครับผมปรากฏก็พบกับปัญหาครับผมเดี๋ยวจะ insert ภาพไปดูนะครับว่ามันขึ้นว่าอะไรนะครับผมมันไม่สามารถติดตั้งได้นะครับผมจนกระทั่งนะครับผม ได้ ทำการทดลองนะครับแล้วก็ ติดต่อไปทางทีมงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ข้อมูลมานะครับว่า ทีมงานก็แนะนำว่าถ้าเราจะเล่นบนคอมนะครับผมในช่วงทดสอบเซิร์ฟเวอร์ Closed Beta ตอนนี้นะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวของ NoxPlayer นะครับผม ซึ่ง NoxPlayer เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้ Android 9 ได้นะครับแต่ว่ายังเป็นในรูปแบบของ Serve Beta อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้น ก็ทำตามที่ได้รับคำแนะนำมานะครับผมก็ลองโหลด Nox เข้าใช้งานด้วยเวอร์ชัน Android 9 นะครับปรากฏว่าสามารถโหลดได้และเล่นได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมา guideline ให้ทุกคนนะครับที่มีปัญหากับการโหลดเกม Moonlight Blade Mobile ในช่วง Closed Beta นะครับผมที่อาจจะยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมมาลองโหลดกันดูนะครับผมว่ามันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้อีกลองติดต่อทางทีม Support ของเกมไปแล้วกันนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับง่ายมากๆเลยนะครับเพียงคุณเข้ามาที่อันนี้เลยครับ Nox นะครับผมเว็บนี้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description เพียงคุณเข้ามานะครับผมคุณก็จะพบกับหน้าต่างนี้นะครับซึ่งคุณสามารถโหลดตัวนี้ได้เลย นี่ นะครับมันก็จะโหลดเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับเนี่ยสมมติผมคลิกปั๊บ นี่แต่ว่าผมมาโหลดไว้แล้วเมื่อโหลดเสร็จนะครับผมทุกคนจะได้ตัวติดตั้งนะครับให้คุณเปิดตัวติดตั้ง ตัวนั้นนะครับผมนี่ของผมคือตัวนี้นะผมก็จะ Open File เขาก็จะถามว่า ยินยอมไหมก็ yes ไปนะฮะแล้วก็ระบบก็จะขึ้นว่ากำลังเริ่มต้นให้กรุณารอสักครู่นะจ๊ะอันนี้นะครับในกรณีของผมเนี่ยผมได้ติดตั้งไปแล้วเนอะคือตรงนี้เนี่ยมันง่ายมากครับให้ทุกคน ตรงนี้มันจะมีปุ่มคำว่าปรับแต่งหรือว่า Custom นะครับให้ทุกคนกด Custom แล้วก็เลือกสถานที่ที่จะให้ ตัวโปรแกรมนี้เข้าไปลงนะครับผม แล้วก็ มันจะถามในเรื่องของจะติดตั้งโปรแกรมเสริมไหมอย่างเช่นสแกนไวรัส VPN อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าคุณอยากติดตั้งก็กด accept ไปนะครับแต่ถ้าคุณไม่เอาก็ ไม่เอานะครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยประมาณ 3 คลิกนะครับผม ก็สามารถติดตั้งได้เลย แต่ในกรณีของผมเนี่ยติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ทุกคนได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับผมก็จะพบกับตัว Nox นะครับผมซึ่งมี 2 ตัวนะ จะมีตัวที่เป็น Nox ธรรมดาแบบนี้นะครับผมกับตัวที่เป็นอันนี้นะครับ ตัวการจัดการ Nox กับ Nox นะครับผม ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยจะใช้เพื่อดาวน์โหลดเกม Moonlight Blade Mobile เซิร์ฟทดสอบนะครับ ก็แนะนำว่าให้เข้าเป็นตัวจัดการนะครับผม นี่หลังจากเข้าไปนะครับผมก็จะเห็นหน้าต่างนะครับของตัว NoxPlayer นะครับ ให้คุณเนี่ย ดูได้เลยตอนแรกอะตอนที่เข้ามานะครับ คุณจะเจอกับ NoxPlayer จอที่0นะครับผมตัวนี้ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน Android 7 32 บิตนะครับผมก็ให้ทุกคนนะสร้างอันใหม่นะครับผมโดยการสร้างเนี่ยง่ายมากนะครับผมให้ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมขยายให้อ่ะ โดยการสร้างนะครับให้ทุกคนเนี่ย สร้างไปที่ตรงนี้ครับ ปุ่มเพิ่มเครื่องจำลองนะฮะกดปั๊บเนี่ยเขาก็จะถามแล้วว่าเราจะใช้รุ่นไหนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ตอนนี้เขาแนะนำเป็น 7 ซึ่งมันเป็นค่า default ของตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครเข้าไปในเลข0เนี้ยเขาจะเป็น Android 7 รุ่นมาตรฐานตัวนี้อยู่ แต่สำหรับการแก้ไขปัญหาครั้งนี้เราต้องใช้เป็นรุ่น Beta Android 9 นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เราตั้งค่าสักเล็กน้อยนะครับ ลองเข้าไปดูในปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไป แล้วก็รีสตาร์ทโปรแกรมใหม่นะ ก็ในคุณสมบัตินะครับ ก็ปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะ ส่วนผมเนี่ยปรับสูงสุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยผมก็เลือกเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับผม ในส่วนของเกมผมก็เปิดสุดไปเลยนะครับ แล้วแต่เครื่องของทุกคนด้วยนะ ในส่วนของโมเดลจำลองนะครับ ผมใช้เป็นASUS ROG 2 นะครับผม interface ขั้นพื้นฐานอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผม เมื่อบันทึกแล้วเรากดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลย โอเคครับ หลังจากที่เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ทุกคนเนี่ยครับเข้าไปที่ Tool ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ Google Play ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็เข้าไปลงชื่อก่อนนะครับผม เมื่อลงชื่อเรียบร้อยนะครับผม เสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยนะครับ ให้โหลด Google Chrome มานะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้แล้วไปเปิดอีกตัวหนึ่งนะ ที่โหลดเอาไว้แล้วเรียบร้อย โอเค ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็อยู่ในตัวที่ผมบอกนะครับ ผมโหลดล็อกอินGoogle Play ที่สมัคร ไว้กับ Garena Moonlight Blade นะครับ แล้วก็โหลดตัว Google Chrome มา เราก็เข้าไปใน Google Chrome นะครับผม แล้วก็เอาลิงก์ที่เราได้จาก SMS นะครับ หรืออีเมลนะ แล้วก็เข้ามาในนี้ได้เลย หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ สามารถกดปุ่มติดตั้งได้เลย จะมีปุ่มติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ มันจะขึ้น ตัวเลือกอย่างนี้ให้เรานะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะ นี่แล้วก็เมื่อเลือกแล้วกดติดตั้งนะครับผมก็จะสามารถ ได้ตัวเข้าเกมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ดังหน้านี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้านะ ผมยังไม่เคยกดเข้าไปดูเลย เดี๋ยวผมจะลองกด นี่เข้าได้ด้วยนะโอเค สำเร็จนะครับผมสำหรับการเข้า Server Closed Beta นะ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าไปในตัวเกมได้โดยตรงนะครับผม เพราะฉะนั้น ก็รอนะครับพรุ่งนี้นะครับได้เล่นกันแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชัน PC ไม่ใช่เวอร์ชัน PC นะ เป็นการจำลองบน PC นะครับผมใครที่ ยังทำไม่ได้หรือว่าติดปัญหาเดียวกันกับที่ผมเจอก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับผมกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องเล็กๆของผมมาตลอดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมจะมีไลฟ์เกมนี้ด้วย ก็อย่าลืมมาชมกันนะครับผมหรือว่าจะมาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ น่าจะเล่นที่เซิร์ฟเวอร์1นะครับโอเค ตอนนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนไปละ